เรานำไปใช้ได้และไม่ทำให้มันให้เบาหวานมันลามนะคะ คนตายอยู่สองโรคค่ะหนึ่งปัจจุบันแต่ก่อนคนตายด้วยโรคอะไรรู้ไหมคะ โรคติดเชื้อ แต่ปัจจุบันคนตายด้วยโรคของการเสื่อมของร่างกายนั่นเนี่ยเราดูแลเพื่อป้องกันการเสื่อม อันนี้เป็นภาพของคนจริงๆนะ เป็นทีมงานของ ผู้กองเอ็กซ์นะอยู่ที่ใต้นะคะ กินมากี่พัดไป สี่ช็อตกินสี่วันนะ เขาเป็นคนที่ปวดอ่ะใช่ไหมคะเอ็กซ์ปวดปวด เป็นโรคอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เก๋า
เกาเขาจะปวดกระดูกแบบเนี้ยเขาถ่ายมาให้ให้ให้เอ็กซ์ดูอะค่ะ แต่พอกินเข้าไปเนี่ยมันเป็นช่วงแบบเหมือนกับถือศีลอดอะเขากินไปแค่วันละช็อตกินสี่วันนะคะ พอวันที่ห้าเอ็กไลน์ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าไม่มีอาการปวดเลย แล้วที่อาเจียนหลังกินข้าวหายไป กินมาละกี่ช็อตคะ
วันละช็อต
ช็อตเดียว ปรบมือให้กับมากิพัทได้ไหมคะอันนี้เป็นอันนี้เป็นจริงๆเขาบอกว่าเขาบอกว่าดีขึ้นมากอาการแดงช้ำตรงนี้ไม่มี แต่ไม่ได้กินยาเกาแต่ที่ปวดยังมีอยู่ตอนนี้ไม่ถือถือบวชก็คือไม่ได้ออกกำลังกายอะค่ะเขาก็บอกว่าขนาดดูบอลดึกกินของแสลงอะแต่มันแบบอาการพวกนี้มันหายไป จากการกินมากิพัทหยกบอกงี้ค่ะว่าจริงๆแล้วอะมากิพัทไม่ได้ไปช่วยรักษา ถ้าเป็นโรคต้องกินยาเหมือนเดิมโอเคไหมคะแต่ให้กินมากิพัทเพิ่มเข้าไป ช่วยได้ในร่างกายเราอ่ะ เรามา